โอ้ยมะนาวหรือไอ้มะกอ
มะโคง
เอาดูไกลๆเหมือนมะนาวบักพริกด้วย
มะโคงนั่นน่ะ มะโคงน้อย
เอ้ยไปเอามาหุงของ
มะโคงน้อยมะโคงน้อยอันนี้มะโคงน้อย
ลูกมันลูกเล็กอ่ะ สุกนั่นสุกแล้ว
โอ้โหพริก
สุกแล้ว
อันนี้มะโคงกลางอันนี้มะโคงใหญ่นี่
บอกหัวใหญ่ค่ะ
นี่เขาหมายว่าจะให้เอาไปตำ
ทำส้มตำ
ส้มตำเนี่ยมันจะส้มได้ไงหรือตำส้มตำได้ไงเนี่ย
มีแต่ขาดกระเทียมด้วย
นี่ อันนี้1 2 3เนี่ยอันนี้ตัวกลางอันนี้ตัวใหญ่
นี่ที่สุด
ของจริง
สวยเหมือนของปลอมเลย
นี่มีกระเทียม
ดูก้นมันแบบ
ส่งไปพิสูจน์
ดูปลอมมากเลย
ได้ไหม
ส่งไป
จริง
ว่า
ไม่ติดพิสูจน์
ส่งไปพิสูจน์
เดี๋ยว
หน่อย
อันนี้ปลอม
เด็กๆ
อันนี้นะปลอม
ส่งพิสูจน์
ไม่ปลอม
ไอ้นั่นนะของจริง
อันนี้ก็ปลอม
นี่เนี่ย
นู่น
เด็กๆแถวนี้พิสูจน์ให้ค่ะ
หล่นไปนู่นเนี่ย
อันนี้ของจริง
นู่นก่อน5 บาทนั่นเนี่ย5
นี่
บาทนั่น
นี่อันนี้จริงอันนี้จริงนี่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 อันนี้จริงอันนี้เนี่ย
5 บาท
ล่วงลง
5 บาทหรือ10 บาทเนี่ยอันนี้10 บาทนะนี่
ของจริงมันไม่งามเท่าของปลอมนะของปลอมมันจริงกว่าไอ้มันสดมากเลย
เดี๋ยวนี้ ของปลอมเขาก็ทำให้ดูเหี่ยวได้
เอาแล้วโอ้โหเนียนเว้ย ของปลอมทำเหี่ยวด้วยเนียนเลยนี้
ไม่ฉีดยา
รู้สิ่งที่เกิดแล้วก็รู้สิ่งที่ดับทำให้เกิดให้ดับได้จบเลยไม่มีอะไร
รู้ชาติ
ง่ายง่ายแต่
รู้ชาติ
ต้อมบอกว่ายาก
จริงพระพุทธเจ้าสอนไม่มีอะไรเรื่องที่ตรัสเรื่องที่จริงๆเราเกิดมาเป็นตัวคนในเท่านี้
เออ
แล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกให้เรียนรู้ตัวคน
เออ
แล้วรู้คนนี่ให้หมดเลยแล้วก็
อายาวานะคือคน
หยุดคน
จะให้คนหยุดคนถ้าให้คนเนี่ย เราจะให้เป็นคนอีก
เออ
มันสามารถจริงๆเลยว่าเราจะตาย
เออ
แยกเป็น ดินน้ำไฟลมไปเลยได้เนี่ย แม่สุดยอดเลยแล้วจะอยู่ไปอีกเท่าไหร่ก็ได้อยู่ก็อยู่ไม่เป็นพิษด้วย อยู่ด้วยเป็นคนที่ประเสริฐเป็นคนที่ต่อไปมีแต่ประเสริฐ โอ้
ไม่อยู่เป็นคนก็ได้
คิดดูดิต้อมโกรธยังไม่ได้เลยโมโหก็ไม่ได้
มันไม่โกรธ
ดูหมิ่นก็ไม่ได้
ไม่ใช่มันไม่โกรธ
สังโยชน์หมดเลย
ทำไม
อันนั้นยังไม่หนักเท่าแบบกินอาหารอร่อยแล้วไม่อร่อย
โอ้ยไปอร่อยอร่อยอยู่อะไร
เพราะโกรธไม่ควรโกรธอยู่แล้วใช่ไหม แต่เห็นพ่อท่านฉันเมื่อวานนี้แล้วรู้สึกว่า
ท่านฉันไม่ค่อยได้เลยเมื่อวานนี้
เออ
เห็นพ่อท่านฉันเมื่อวานรู้สึกว่าเป็นภาระอย่างยิ่ง
ทำไมอ่ะ
ภาระฮเวปัญจขันธา
มันกี่ขั้นเนี่ยคนกี่ขั้นยำจะหูจักบ่คนกี่ขั้นยำ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าคนที่เขามีกิเลสอยู่ตอนกินนี่เขาแบบเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข
บ่ได้บ่ได้
ทรมานมากเลย
โพธิสัตว์กินนี่ต้องภาระ
ภาระเหลือเกิน
ใช่ค่ะ ฉันไปถอนหายใจเฮือกเฮือก พอฉันเสร็จยกมือเย้
หมดเวรแล้ว
พอท่านทำอย่างนี้เย้ หมดแล้ว
มันจริงๆอ่ะ
หมดภาระ
แบบ final round เย้
เหมือนนักเรียนออกจากห้องเรียนนะ หมดเวลาเรียนแล้ว
ต้อมเลยเอามาอีกเอามามีอะไรเอามา
ด้านนี้มนด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
เลอก็ไม่เหรอ เลอมีอีกมามีอีก มีอีกใหม่ดิเนาะเลอ อะไรเลอ
มันมีอะไรทวดเทียดนะฮะ แล้วส่วนไอ้ลูกหลานเหลนโหลนแล้วมันจะมีลื้อลืบลืด เขามี
หล่อนมีหล่อนด้วยนะ
คำเรียกไม่ใช่ไม่มีหล่อน
ใช่ไหม
มีลืบลื้อลืด
หลอนไม่มี
ไม่มีเขาเรียกว่าลูกหลานเหลนลื้อลื้อ
เคยได้ยินว่ามันหล่อน
ลืบลืดอะไร โหลนไม่มี
มีหล่อนแล้วก็มีหล่นดิทีนี้
มีหล่อน
มีหล่อนแล้วก็มีหล่น
มาละโอ้โหเพลงกรอกหูเรา
ลูกค้ายังไม่มาเลย
ครับออนไลน์
โทษจะเทศกับความว่างก็เทศไม่ไหวเว้ย
เทศอากาศครับเป็นอากาศ
มีท่านจันทร์คนเดียวเทศกับความว่าง ท่านจันทร์ท่านเทศกับความว่าง
เทศใส่ฝาผนังได้
ฝาผนังเลย
เมตตังกัมมัง
ใครเสียงใครวะนี่
สิริรัตนา
สิริ อ๋อ
นี่เหรอ
ครับ
ครับ
ใสเสมอแม้นมาลัย สอบได้คะแนนเท่าไหร่ใสเสมอ
74ค่ะ
โอ้โหได้ตั้ง74นะส่วนร้อย
เฮ้ยตกลงคุยกับพ่อยัง
คุยตั้งนานแล้วค่ะ
โอเค
พอพูดเมื่อคืนนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
พ่อไว้ใจพ่อ
พ่อ
ไว้ใจ
ไว้ใจ
เขาพูดถึงไอ้ญาติธรรมที่อยู่ใกล้ชิด
อ๋อ
แม่เขาบอกแม่เขาเองนั่นแหละ
แม่เขามั้ง
จะตะ
พ่อเขาเป็นคนพูดเพราะนะ
โอ้โหลากมาถึงนี่เลยนะนี่
ไปตากแดดไปพึ่งแดดดีกว่าอุ่นๆ
ไปอาบแดดบ้าง
พึ่งแดด
แต่สมัยโตไลน์มาว่าจะมาบ้านลาดพรุ่งนี้22ครับผม
มาต้องกักตัว มันจะอยู่ที่ไหนอยู่
ไม่รู้อยู่ที่ไหนบอกว่าผมจะเข้าบ้านลาด22
เหรอ อ้าวไม่ถามอ่ะ ว่าอยู่ตรงไหน
ผมก็ลืมถามว่ามาจากไหน
น่าจะอยู่ทะเลธรรมป่ะครับ อยู่ทะเลธรรมอยู่ใต้
เหรอ มาสองแล้ว
โอ้ได้ลูกค้าสองคนละ
โอ้หลวงพ่อเรียกหาคนแล้ว
ไม่งั้นจะเทศกับความว่างแล้ว
หลวงพ่อ จริงๆเรา
โอ้สามีสองคนละ ยังไม่ถึงห้านะ
มันทำไมกันอย่างนี้
สาธุ
โอ้ไม่ถึงห้า
อ้าวกูรู้กูรู้ กูรู้
ถึงมา กูรู้จะไปศาลามั้ง
ไปไหนไปไหนกูรู้
ค รูจะไปหานางอ้ว
ไม่พอต้องเดิน
จะไปไหนอะคะ
เพิ่ม
ตกลงกูรู้จักนางอ้วหรือเปล่า
รู้จักอยู่ครับผาแดงนางไอ ผาแดงนางอ้วนนะ ตำนานบั้งไฟนะครับ ที่ว่ามโนราจุดบั้งไฟเหรอ
พ่อตาไปหาอะไรลอง ก้นเย็นนะ
ซอยนี้ไม่ค่อยเจอแดดฝน
ไปหาแดดหน่อยโอ้ยทำไมหาแดดยากจังเลย
ไปซอยกลางนี่ดีกว่า
โอ้ไปหาแดดลงสะพานหาแดด
ซอยน้ำดีกว่า
ข้ามสะพานแดด ได้แดดหน่อยโอ้ยเย็น
ซอยนี้แดดแน่นอน เด็กม.1 นี่
โอ้เทศแล้วโอ้นั่นเทศแล้ว โอ้เทศแล้วเทศแล้ว
กราบนมัสการค่ะ
เก่งเว้ยกาดไม่ตกเว้ย
ทุกคนเลยนะ
นี่สององค์นี่กาดตกนี่กาดตก
เขาเพิ่งเปิดเพลงกาดอย่าตกไป
ทำไมอ่ะกาดตกอ่ะ
นี่กาดตกสองคน
กาดตก
เหรอนี่ไง
อันนั้นน่ะตกเลยเนี่ยนะไม่มีเลยนั่นนะ
โอ้ท่านขุดดินเหงื่อออก
ขุดดินไม่มีสัตว์ไม่มีคน
สิกขามาลินฟ้า
ดินฟ้าก็กาดตก
อ้าวกาดตกกาดตก
โอ้ยแล้วก็กาดตกนะกาดตก
ค่ะตอนนี้เหรอคะฟักทอง ค่ะ
บาทอิ่มไหม อิ่มสิบาทใหญ่ วันนี้จะไปไหนเนี่ย
น้ำมนต์
พาแม่มา
จะมีปวยเล้งกินแล้วนะคะ สามารถพอปวยเล้งแล้ว
กล้วยเล้ง
มะข้าว
นี่แดงร้านกาบเนาะ
แดง
เราส่งข้อความมา
รู้จักยังรู้จักแดงร้านกาบ
ร้านกาบคนนี้แหละ
นู่นรออยู่อีกดอกกราบนั่นไม่ทราบ
โอ้ สามารถอ่านตนมาไม่ได้แล้ว
สังฆังสรณังคัจฉามิ อิสรณคมนังนิธิตัง
ต้นข้าว
สรณังคมนังนิธิตัง
แปลว่าอะไร ถามมาด้วยนะวันก่อนนะ แดงลานกาบเนี่ยถามมา
คุณน้อยฝากถวายหลวงปู่
อะไร
ไอ้ที่อะไรอะขัดที่ อะไรอะไม้ขัดฟันที่แย่ฟัน
นี่ฝาก
เอาทิ้งไว้ตรงนี้2 วันแล้วค่ะ
ถวายพ่อครูด้วยนะกะปิแผ่นของเราเองค่ะ
เออดี
ค่ะอ่ะมาแล้วถวาย
กะปิแผ่น
ค่ะกะปิแผ่น
ของสิกมา
เดี๋ยวมาแสงผลค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ ปลอดภัยไร้สารพิษแน่
อากาศก็สวิงเขาเรียก
ทิ้งไว้ตรงนี้2 วันแล้วนะไอ้พัสดุ
ไป อาบแดดที่พาสะพาน
ลงแดดนะครับ
อาบแดดอาบแดด
วันหลังก็มีเหมือนที่ชายหาด
สีแดงสีใสป่ะ ร้องเพลง
ไปไหมไปชายหาดไหม
โอ้ไปชายหาดเหรอครับ
ยาวไปเดี๋ยวสมณะยังไม่ได้ตักอาหารเลย
อ๋อ
เดี๋ยวสมณะไม่ได้กินอาหาร
นอนได้เดินได้30 นาทีครับ
เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยว over exercise
เจ็บก็แบบ
นี่
ถ้าอยากอุ่นนะเข้าไปในโรงเนี่ยนะครับจะอุ่นแน่นอนเลยนะโรงนี้
นั่นโรงอบ โรงอบ โอ้
ยังไม่ได้ทาสีเลย
ตรงนี้เด็กสยองมากเลยเพราะเขาตัวเล็กอะเขากลัวหลุด เดินมาแล้วเด็กๆก็กลัวมากต้องมาให้เขาจับ
มันโยกเยกโยกเยกอ่ะ
สะพานนี่น่ากลัวสำหรับเด็ก
ไม่หลุดลงไปก็ เล่นน้ำเลยไง
เด็กเล็กไงฮะ วันนั้นน่ะจะโม
ตัวไม่กล้าเดิน นี่ถ้าอยากอุ่นนี่มานอนนี่อุ่นแน่นอน
อ้าวทำอะไรลุง
ตากค่ะ
ทำลานตากค่ะ
เจ้าของลานอยู่
โรงอบ
นมัสการ
อบหรือตาก
อบด้วยแล้วก็ตากให้มันให้แห้งสนิทมากขึ้นค่ะ
อะไรนี่โรง
ไฟครับตู้ไฟครับ
อันนี้ปั๊มน้ำไปที่นาของท่าน
ปั๊มน้ำไม่ใช่ตู้ไฟ ปั๊มน้ำ พืชผิด
โอ้ยตรงนี้
ทำห้องอบค่ะ
นี่ต้องขึ้นหน่อยนะครับ
โอ้โหสูงเว้ย
สูงหน่อยครับ
โอ้ยโอ้ยอย่าไปชายผ้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผ้าดู
เลยตรงนี้
รถไฟฟ้ามันจะหน้าตาคล้ายๆ แบบนี้นะ
มันจะขนของได้เยอะหรือเปล่า
แต่ว่าต้องขนของเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละก็ใช้ขนของนั่นแหละพวกเราใช้ขนของเรานั่งไปได้ด้วยแล้วก็ขนของ
ประมาณ 3-4 หมื่น
แต่น่าจะใหญ่กว่านี้
นั่นแหละ ก็สั่งมาบอกใครบอกสั่งบอก
น่าจะเท่า
ยิงเข้มมาบอกสั่งมาแล้วไม่เห็นสั่งมาที
จะเป็นหลักแสน
สั่งมา เอามามากๆเอามาวิ่งแทนรถไอ้น้ำมัน พอทีน้ำมันโอ้ ไฟฟ้ามัน หลายอย่างมัน
ฝรั่งบอก
ไม่มี
อันนี้มันฝรั่ง
ไม่มีไอพ่น ไม่มีไอพ่นไม่มี มลพิษอะไรอะไรดีของมัน เงียบดีด้วย
มาจอดข้างหลังก็ยังไม่รู้เลยว่ารถมา
เงียบดี
จน
ไม่มีมลพิษ
จนเขาต้องเอาไปทำเสียงรถเสียงให้มันเกิดทำเสียงรถยนต์ปลอมให้มัน
ใช่
มันไม่งั้นคนโดนเนี่ย คนโดนชนไง
อ๋อ
ก็ต้องทำเสียงเปิดให้มันมีเสียงรถวื่นวื่นอะไร
ติดแต่ก็ได้
คนมันแสดงคนมันติดแล้วมันติดเสียงไอ้นั่นแหละ
มันเงียบเกินเนี่ยฮะไม่งั้นเดี๋ยวรถมาไม่รู้โดนชนตายก่อน
ก็บีบแกเอาสิ อินเดียมันยังบีบแกเก่งเลย เสียงเปิดปานเปิดปานเปิดปานอินเดีย
โอ้โหมี ยางมาวางข้างถนนเลยเหรอ
อ๋อนี่ฟรีแล้วนี่จ่ายตังค์แล้ว ได้ฟรีแล้ว
อาจจะถึง100 เมตรไหมเนี่ย
100
นกพิราบมันกินอะไรอยู่ตรงนั้น
ถามมันดูที่วันนี้มีซุปหรือเปล่า
มันกี่การยางมันก็เลยบินแล้ว
ไม่ยอมหนีเลยดู กินสบายใจเฉิบ
ธรรมชาติเนาะก็ รู้ เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้หมดเลยธรรมชาติ จัดการชาติได้จบ โอ้สุดยอด เรารู้แล้ว ฮะ
ท่านอธิบาย2 วัน 2 วันที่ผ่านมา
มันก็หมด ชาติรู้ชาติแล้วก็หมดชาติทำชาติให้หมดได้ก็จบไง ทำชาติให้หมดได้ก็จบ
ภูมิใจเนี่ย
สุดยอดเลย ทีนี้จะขยายความที่ไอ้มาขยายเองอะ ว่าชาติมันไม่รู้เป็นชาติประเทศเป็นชาติรัฐชาติอะไรอะไรอยู่ยุ่งหมดเลยชาติอะไรอะไรของมันอะ มันก็เลยไม่รู้จักจบ แล้วยุ่งเลยวุ่นวายเละเทะแล้วโอ้โหแล้วเวียนว่ายตายเกิดอีก ฆ่ากันแกงกันพยาบาทกันเป็นวิบากกันอะไรอะไรโอ้ น่าสงสาร
ตรงนั้น
ต้องงงอันสุดท้ายชาติที่เป็นตรรกะ
ทิฏฐิกับตรรกะ
มันถึงไม่ถึงเป็นการเกิด
ก็การเกิดที่มันเกิดกัน ไอ้พวกนี้นะยิ่งสงสารตรรกะ มันมาเกิดการมันเกิดพยัญชนะ เกิดบัญญัติเกิดไอ้เนี่ยมันก็ไปติดอยู่กับบัญญัติเนี่ย
อันนี้ไม่ถูกบัญญัติไม่ถูกภาษา
ไอ้เนี่ย แล้วเขาก็ไปคล้องอยู่ตรงนั้นน่ะ เกิดวนเวียนอยู่กับไอ้ความ สื่อที่มันเป็น แล้วก็ไม่รู้ถึงความหมายของสื่อแล้วก็ลงไปถึงสภาวะของสื่อไม่ถึง อยู่แต่ตรรกะ
มีสังขารด้วยนะชาติแบบตรรกะเนี่ย มีสังขารมีกายสังขารของตรรกะด้วย
ชาติแบบตรรกะคือปัทภปรมะ
ก็ได้
ไม่ได้มาองค์เนี่ย ฮะ อะไร
ใครนอ
โอ้ หลบอยู่เนี่ย
ปิดหน้าปิดตา
อ๋อท่อ
ตั้ง
ช่างเหรอ
อ๋อ
เราเลยไม่รู้จัก
อ๋อขนาดเถา
เราเลยไม่รู้จักว่าใคร
ไม่รู้จักน้ำนะ
ปิดหน้าด้วย
น้ำนั่นน่ะ
นี่ใครอยากเจอแก่น
ไม่มี
แก่นนะคือวิมุตตินะ
แก่นคมนะฮะ
แก่นนะวิมุตตินะ
ผมชี้ให้ดู
วิมุตติมีไอ้เบบีหนึ่งคนแล้ววิมุตติ
ฮะ
แก่นคม
อะไรนะอันนี้เหรอ
หนึ่งเบบีที่ไม่รู้ชื่อ
เบบี
เด็กๆเขาเรียกกัน
มีลูกหนึ่งคนแล้ว
ในลูกหนึ่งคนแล้วเหรอ ใครครับ
โอ้นี่ดูมาทำที่นั่งที่หนึ่งโอ้โห
เดี๋ยวทัศนาตรงนี้แป๊บนึงครับ
มันจะกินเข้าไปนะ
เลอะมันไม่สะอาดเท่าไหร่ สกปรก
เดินฝ่าตรงนี้ไปก็ดีเหมือนกันนะยังไม่เคยดูเลย
เข้าไปสวนทำกินเลย แล้วมาสร้างบุญ
คนฟังมาจากไหนเนี่ยฮะสร้างบุญ หอบมาจากไหนบ้าหรือเปล่า
จากมือนี่จากมือนี่
หอบมาจากไหน
นี่ไม่ทราบครับ
อ๋อไม่ใช่ของสร้างบุญ เป็นรถไฟ
อะไรฟางแค่นี้เป็นหมื่นได้เหรอ
เป็นหมื่นครับทั้งค่าน้ำมันรถอะไรด้วยครับ
ตอนนี้มันเป็นรถ
ทำที่นั่งใช่ไหม
เอามาใส่อาทาง
เดชอุดมเหรอ
ก้อนละเท่าไหร่ก้อนละเท่าไหร่ ก้อนละ12 บาทอ่ะ
โอ้ยเป็นรถฟางรถฟาง ถ้าจุดไฟเป็นรถไฟเลย
เรามาทำอะไร
โอ้ฟางทองคำเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยนะก้อนเนี่ย12 บาทได้เนี่ย กำลังซักผ้า
โอ้ตีอ่ะตี
อยู่เรือลำนี้เหรอ
ตีอ่ะตี
ไม่รู้จักแล้วทางขึ้นในชั้นสี่ลืมแล้ว
ไม่ใช่นี่ มันเอียงอยู่หน่อยนึง
หินอะไรมันมนๆอย่างนี้เว้ย ก่อนมนๆนี่นะหินนะ
ดูไม่ค่อยมันกองเท่าไหร่นะก็มัน
นานเข้าก็เป็นหอเอ็นเมือง บ้านราช
มีหูด้วย
ตัวอะไรวะใหญ่ๆไม่เคยเห็น แต่ทรงมันคล้ายๆกันเลย ป่องๆ
ดีทำไปเถอะ เป็นสโตนเฮาส์ โอ้ยมันก็
โอ้โหผักเสี้ยนเยอะเลยอเล็กนี่ เสี้ยน
ออกดอกเองเลยเนี่ยนะ
ดอกผักเสี้ยน
นะดอกผักเสี้ยน
เขาไม่กินเลยดอกผักเสี้ยนเขากินแต่
มันหยาบกินผักเสี้ยนแล้วมันหยาบ
เขากินแต่
กินน้ำเขาได้
ใบมัน ไปกิน ดอกไม่เห็นเอาดอกมากิน ดอกน่าจะกินง่ายกว่าใบ
เก็บอะไร
อ๋อเล็กพยายามฟื้นฟูชะอมอยู่ค่ะ หน้าแล้งมันจะ
ไม่งาม
พักต้นค่ะ ค่ะ
กินชะอม
วันนี้ไปเดินทางไหนกันมา
<laughs>
เดินตรวจดู
จะผักเสียนเนี่ยมักแต่น้ำมาแล้วจะ จำน้ำมันแซ่บ
<laughs> จำน้ำมันบอก เฮ้ยกินผักเสียนนะเว้ยเอาผักเสียนนะไปจิ้มปน
นี่บวบเอ้ย
ผักเสียนจิ้มปนจิ้มแจ่วอีกเทือนึง อย่าติดแทง
เหยียบเป็นหินที่มัน
มันใหญ่กว่า นี้ ซุปอะไร
นี่ทำอะไรมาให้กินวันนี้
ทำไมหัวเราะถามเลยซุปอะไรหัวเราะเลย
ซุปหัวเราะ
สงสัยอย่าไปทำอะไรซุปอะไรว่าแฝงๆไว้เนี่ย ถามถึงซุปแล้วหัวเราะเลยเนี่ย มีอะไร something wrong
นี่ใส่อะไรเปล่า
ใจบอกว่าคิดเมนูจนนอนไม่หลับ
เนอะ
ไปสานี่
ยากขนาดนั้นเลย
บอกเทศไม้ ภาษาฝรั่งเศสนะ ไม่มีอีเลย
คิดดูเอ้ย
โยกเยกเอ้ยโยกเยกเกิดโยกกระต่ายลอยคอ โยกเยกเอ้ยกระต่ายลอยคอ มาหางงอกอดคอโยกเยก โอ้โหตรงนี้ก้าวสูงเลย ชึ่ง
เรากำลังเล่น
ถ้เราเกิดเป็นพระอรหันต์ที่ต้องมีคู่แล้วก็เกิดมีลูกขึ้นมา เด็กก็แปลก
โอ้ยกลิ่นมาข้างนอกนี่เลย ชึงเลย โอ้
กินกะปิ
ไม่ใช่
ทำอะไรวันนี้ผัด
ผัด
กินผัดไม่ใช่ กะหล่ำ บรอกโคลีกะหล่ำปลี โอ้ควันขโมงโฉงเฉง
ก็จะเบื่อตอนไหนนะคะปีที่แล้วกินกันจนเบื่อมัคคารี่เลยเยอะ
บรอกโคลีนี่กินไม่เบื่อ
อะไรคะนี่มีดอกกระหล่ำค่ะ
บรอกโคลี บรอกโคลีนะดอกกระหล่ำ
มีพริกด้วยเพราะท่านกินไม่ได้
นี่ของแซ่บนี่อันแซ่บนี่อันแซ่บ
อันแสบตึงห่างเรา อันแสบเราไม่เรียกอันแสบ แสบแตะเข้าแล้วแสบโอ้ย
วันพฤหัสที่ กลุ่มสีแดงจะทำแค่นี้แหละ วันพฤหัส แค่เจกับวันพฤหัสกลุ่มบวรจะทำแค่เจ
กำลังคุยอยู่
ของอะไรก็มีในโลกนี้แต่เราไม่ต้องคิดว่าเอาอะไรมาให้เรา
ตาพ่อยก เอ้ยพ่อเอ้ย
อะไร
ตาก็ทุกบอกขึ้นนานมาแล้วแต่
โอ้ยเม็ด ไม่ใช่มะกอกเม็ดมัน
โอ้
น่าดูสีเลยคะ
มันไม่ได้ตำตมเลยเหรอ
เผ็ดนะเนี่ยเจ้าปลาจำเผ็ดแน่เลย
แต่ว่าสีมะกอก
ไม่เผ็ด
สีน่ากลัวจริงๆไม่เผ็ด
เป็นพริกแห้งค่ะ
อ๋อเป็นแค่
แล้วก็มีมะเขือเทศอะไรแดงๆ
ปลาใส่นะใส่ หอมใช่ไหม
ใส่ใบกระเทียมค่ะ
ใส่ใบกระเทียมเพิ่มค่ะท่านรสชาติ
กระเทียมด้วยโอ้มีสูตรใหม่
ตำก็ไปเถอะมะละกอเราเยอะ
ตำไทยต้องมีน้ำตาล
ตำก็ไป
ตำลาวไม่มีน้ำตาล
ทำไมต้องซุกซ่อนเนี่ย
อุตส่าห์หันหลังหนีแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นสิ่งซะหน่อย กินได้
การล้างจานโดยไม่ใช้น้ำค่ะ
ฮะ ล้างจานโดยไม่ใช้น้ำ โอ้โห
อินเดียครับ
คนเป็นหมื่นค่ะของซิกนามธานีเขาไปเขาก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะเขาตั้งวงขนาดนี้เลยค่ะขี้เถ้าเปียกแล้วก็ขี้เถ้าแห้ง แล้วพวกผู้ชายเขากินเสร็จเขาก็จะไปล้าง เอาน้ำมากินมันก็จะสะอาดเพราะเขากินด้วย โรตีใช่ไหมคะมันก็สะอาดแล้วก็จานเขาก็จะจานเหมือนกันคือเหมือนฝาบาท ทุกอย่างก็เลยเรียบร้อยมันก็เลยผู้หญิงก็มาล้างเปียกล้างแห้งแล้วก็เอาคว่ำเลยเพราะว่า พอเปียกแล้วมันจะเวลามันเปื้อนอะไรมันก็จะติดให้เห็นค่ะว่า พอมาล้างแห้งแล้วมันจะติดเป็นจุดๆๆเพราะว่าเราล้างสะอาดแล้วก็ขัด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 ให้สะอาดแล้วเวลาที่เถ้า ใส่ลงไปมันก็จะร่วนหมดเลย มันก็เลยสะอาดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเช็ดเพราะว่ามันสะอาดหมดเลย ก็เลยบอก <laughs> คนเป็นหมื่นค่ะไม่ต้องใช้ขี้เถ้าไม่ต้องใช้น้ำเลย
คนเป็นหมื่นแล้วเขาก็เป็นหลายสิบล้าน
พันล้านซิกน้ำทาลีค่ะ
อ๋อของซิก
คนซิก
ตอนงานที่ไปสาลีก็เลย
ก็มีแต่คนที่เข้าใจค่ะ
ใช่มันหน้าหนาวเย็น ล้างทั้งด้วยมือล้างด้วยขี้เถ้า
หนีความหนาวนี่เอง
ล้างด้วยขี้เถ้า เอ้ยเอาขี้เถ้านั่นแหละหัดล้างด้วยขี้เถ้า
เป็นอย่าง
โอ้ยนี่ควันยังฉุยฉุยอยู่เลยนั่นโอ้โห
แป้นใส่ไอ้นะ
แป้นใส่แป้ง
หาแป้งไม่เจอเลยค่ะ
เขาแป้งกับแป้ง
ฟังกินอะไร
อันนี้ทำไมมันขาวๆอันนี้มัน
มีสองรสครับรสจืดรสเผ็ด
อ๋อ นี่รสจืดเหรอนี่รสเผ็ดเหรอ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะพระท่าน
อันนี้รสแซ่บ
โอ้
รสแสบรสแสบ
ผสมใบกระเทียมเลยค่ะ
รสแท้คือรสแสบรสเทียมคือรสแซ่บ รสแสบกับรสแซ่บ โอ้นี่กินอยู่คนเดียว
แกงเทโพท่าน
ฮะ
กินแกงเทโพ
แกงเทโพโอ้
แกงเทพาไหม
เพียงแต่มันเค็มไม่อร่อยมันเค็มอย่างเดียว
มันเค็มอย่างเดียว เติมน้ำมันเติมน้ำมันปั๊มน้ำมัน
อะไรมายม
อะไรมายม
ฮะมายม
มายม
นึกว่าถั่วนึกว่าถั่วโอเล่
วิตามินเพียบ
ไม่มีแป้งเลย
ไม่มีแป้งไม่ใช่
แป้งกับผักแป้น
สองถาดแล้ว
ผักแป้นกับแป้ง อ้าว พอเรานี่ก็ มันยังไงเดี๋ยวนี้โอ้โหโรยราร่วง โรยราจริงๆมันรู้หมดแล้วเนาะ อะไรอะไรมันก็ไม่ต้องฟังพูดมาก็รู้หมดแล้วพูดขึ้นต้นก็รู้แล้วที่จบ
ยังแต่เหตุ
จบนิพพานก็รู้แล้ว พูดมาเดี๋ยวก็จบนิพพานจะไปไหน รู้ที่ต้นและที่จบ ขึ้นต้นขึ้นกลางก็รู้แล้วก็รู้ที่จบแล้ว
กระแอม
มีช้างกระกับกระแอม
ช้างกระ สะสวยนะช้างกระ มันหนาว มันหนาวมันหนาวมันหนาว